ทองผู้เมตตากับนางพรามจอมโลภสุวรรณนหังตาชาดกกาละครครั้งหนึ่งนานมาแล้วพรามผู้หนึ่งอยู่กับภรรยาและบุตรสาวสามคนเมื่อบุตรสาวทั้งสามเป็นฝั่งเป็นฝากัน,กนหมดแล้วพรามผู้เป็นบิดาก็สิ้นอายุไขแต่เพราะผลบุญที่ทำมา จึงได้ไปเกิดเป็นพญาหงที่มีขนเป็นทองคำอีกทั้งยังระลึกชาติได้อีกด้วยวันหนึ่งพญาหงทองเกิดนึกถึงนางพรามผู้เป็นภรรยาและบุตรสาวทั้งสามว่าจะอยู่ดีมีสุขกันหรือไม่อย่างไรจึงบินกลับไปดูที่บ้านก็พบว่านางพรามและบุตรสาวมีความเป็นอยู่ที่แร้นแค้น ต้องพากันไปรับจ้างทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพด้วยความยากลำบากพญาหงทองนึกสงสารจึงได้เข้าไปหาแล้วบอกเล่าเรื่องของตนให้นางพรามและบุตรสาวได้รู้จากนั้นก็ถอนขนทองคําให้ไปคนละหนึ่งเส้นเพื่อให้นางพรามและบุตรสาวทั้งสามได้นำไปขายเลี้ยงชีพหลังจากนั้นพญาหงทองก็ได้แวะเวียนมาเพื่อมอบขนทองคำให้อยู่เสมอ ทำให้ทั้งสี่คนแม่ลูกมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายขึ้นอย่างมากอยู่มาวันหนึ่งนางพรามเกิดความโลภอยากได้ขนทองคำทีละมากๆจึงบอกลูกๆว่าครั้งหน้าถ้าพยาหงทองมาอีกก็ให้ช่วยกันจับมาถอนขนทองคำไว้เสียให้หมดแต่บุตรสาวทั้งสามเกรงว่าผู้เป็นพ่อจะได้รับความทรมานจึงไม่ยอมร่วมมือ และทัดทานให้นางพรามณ์มเลิกความคิดนั้นเสียแต่นางพราม์ก็หาฟังไม่ครั้นเมื่อถึงวันที่พญาหงทองมาหานางพรามณ์ก็รีบจับพญาหงทองไว้แล้วถอนขนออกจนหมดทั้งตัวแต่เนื่องจากพญาหงทองมิได้ให้ขนของตนด้วยความสมัครใจขนเหล่านั้นจึงเป็นแค่ขนนกสีขาวธรมธรมดาาเท่านั้นเองนางพรามผิดหวังมาก จึงได้จับพญาหงทองขังไว้และหวังว่าพญาหงทองอาจจะมีขนทองคำงอกออกมาได้อีกจนกระทั่งเมื่อขนของพญาหงทองงอกเต็มตัวแล้วพญาหงทองก็รู้ว่าตนเองสามารถบินได้อีกครั้งเมื่อนางพรามเผลอพญาหงทองจึงบินหนีไปจากนั้นก็ไม่เคยกลับมาหานางพรามจอมโลภผู้เป็นภรรยาเก่าในอดีตชาติอีกเลย การนั้นพญาหงทองคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้อคิดจากชาดกคนโลภมากมักเสียลาภที่ควรจะได้